นับถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้งยิ่งเต็มไปด้วยสีสันและความคึกคักโดยเฉพาะการหาเสียงของนักการเมืองหญิงอาจจะเห็นไม่เยอะแต่พอจะพูดได้ว่าหลายคนนั้นนะคะ อาจจะต้องพอฟังนโยบายและอาจจะต้องหยุดฟังเพราะเชื่อว่าพลังของผู้หญิงความละเอียดอ่อน น่าจะช่วยแก้ปัญหาการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของชีวิต สวัสดิการสังคมได้ เวลานี้เรามีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี 62 คนจาก 43 พรรคการเมือง และในจำนวนนี้มีผู้หญิง 9 คนเท่านั้นค่ะ จริงๆ แล้วคุณผู้ชมลองมาดูสัดส่วนเวลานี้นะคะ เรามีผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตนะคะ อยู่ที่ 400 เขต ณ วันที่ปิดรับสมัครอยู่ที่ 4,781 คน เป็นผู้ชายเกือบกว่า 4,000 คนแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าล่าสุดนี้นะคะ ตัวเลขนะคะมีการปรับลงเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของสัดส่วนผู้หญิงซึ่งคุณสมบัตินั้นนะคะ ก็ถือว่ายังอยู่ในขั้นตอนค่อนข้างน้อย คราวนี้มาดูแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 กันบ้างค่ะ พบว่าจาก 43 พรรคการเมืองมีแคนดิเดตรวมกันอยู่ที่ 62 คน บางพรรคนะคะ ส่งครบทั้ง 3 คน ขณะที่บางพรรคก็ส่งรายชื่อเพียงแค่คนเดียว แต่ในจำนวนนี้พบได้ว่ามีแคนดิเดตที่เป็นผู้หญิงเพียงแค่ 9 คนเท่านั้น หรือคิดเป็นร้อยละ 14 นะคะ ของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งหมดนั่นเองค่ะ จะหญิงหรือชายหรือเพศไหนๆนะคะ เชื่อว่าเราก็ต้องเชื่อมั่นในเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศนะคะ ก็น่าจะมีคุณสมบัติในการเข้ามาทำงานไม่ต่างกันค่ะ เดี๋ยวลองไปฟังมุมมองจากภาคส่วนต่างๆ ของคนในสังคมกันค่ะ
ผู้หญิงอ่ะเป็นอีกหนึ่งเพศอ่ะที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ไม่แพ้กับผู้ชายที่เราแบบใช้ชีวิตอยู่ตามปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะตอบเหตุผลในหลาย ๆ ประการได้มากกว่า รวมถึงในหลาย ๆ มุมมอง เพราะบางทีอ่ะในรัฐสภาเองอ่ะการมีแต่ผู้ชายอย่างเดียวมันได้แค่มุมความเห็นเดียวอ่ะแต่ถ้าเรามีฝั่งที่แบบเป็นผู้หญิงในการเข้ามาดำเนินกิจกรรมหรือการแก้ไขปัญหาหรือนโยบายต่าง ๆ ที่แบบครอบคลุมมากกว่านี้อะไรเงี้ยมันอาจจะมีความเท่าเทียมมากขึ้นก็ได้
อย่างเมืองนอกครับก็ผู้หญิงอ่ะก็ได้เข้าไปในรัฐสภาตั้งแต่แรกแล้วก็มีความให้ความสำคัญกับผู้หญิง
ส่วนมากเป็นผู้ชายเข้าไป ก็จะไม่มีความละเอียดอ่อนในการมองตรงจุดนี้น่ะค่ะว่าผู้หญิงส่วนมากเขาต้องการอะไรความปลอดภัยมีมากน้อยแค่ไหนในการเดินทางไปเดินทางอะไรต่างๆอย่างงี้น่ะค่ะ
หนูคิดว่าถ้ามีผู้หญิงเข้าไปทำงานตรงนั้นเพิ่มมากขึ้นจำนวนเยอะๆเนี่ยก็เหมือนกับผู้ชายมันก็จริงๆมันก็เท่าเทียมกันแหละค่ะจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกัน
ถ้าเรามาดูข้อมูลของสสหญิงในรอบที่แล้วนะคะ จะพบว่ามีสสหญิงอยู่ที่ 74 คนนะคะ คิดเป็นร้อยละ 16.6% ค่ะ ขณะที่สสเวลานี้ 445 คน ขณะที่ค่าเฉลี่ยโลกนะคะ อย่างที่บอกไปก็คืออยู่ที่ร้อยละ 26.6 และค่าเฉลี่ยสสหญิงของอาเซียนอยู่ที่ร้อยละ 23 ค่ะ สัดส่วนสสหญิงถือว่าน้อยติดอันดับ 137 จาก 168 ประเทศทั่วโลกนะคะ และอยู่ในอันดับที่ 8 จาก 9 ประเทศอาเซียนที่ถือว่าค่อนข้างน้อย ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยบทบาทหญิงและชาย และการพัฒนาสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีบอกว่าส่วนใหญ่แล้วไทยเองนั้นบทบาทในเรื่องของนโยบายผู้หญิงนั้น ตอนนี้ยังเอื้อไม่มากนักนะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้มีการสนับสนุนและมองความสมดุลในเรื่องของการเท่าเทียมทางเพศจะน่าจะส่งผลดีค่ะ
ฉากทัศน์ที่อยากเห็นเนี่ยก็คือมีความสมดุลพวกเราเนี่ยทำเรื่อง gender ก็ gender responsive หมายถึงว่าการที่เราจะต้องตอบสนองต่อบทบาททั้งหญิงชาย หลากหลายทางเพศ และวัยต่างๆด้วยเนี่ยนะคะ เราก็ต้องมองเขาเรียกว่า inclusive หมายถึงว่าต้องครอบคลุม กลุ่มต่างๆ ซึ่งเขาควรจะมีตัวแทนของเขาอยู่ในระดับ นโยบาย ในระดับนิติบัญญัติถูกไหมคะ ประเทศไทยยังไม่ไปถึงจุดนั้น นี่คือสิ่งที่อยากเห็น ท่านอาจจะต้องใช้มุมมองที่เป็น แนวสตรีนิยมนิดหนึ่ง เพราะว่าหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนาดาในประเทศกลุ่ม G7 อะไรต่างๆเนี่ยเขาใช้นโยบายที่เขาเรียกเลยนะคะว่าเป็น feminist policy ในการพัฒนา ชาติเลย เพราะฉะนั้นแนวคิดเรื่อง มิติหญิงชายเนี่ยต้องมีอยู่ใน ทุกระบบทุก มิติของการทำงาน ไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจ หรือสังคมนะคะหรือจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่อง การพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ก็ต้องมีมิติพวกนี้
ทางด้านที่ปรึกษาสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษาก็บอกด้วยว่าผู้หญิงเก่งนั้นมีเยอะนะคะ แล้วก็เก่งในอีกหลายด้านค่ะ โดยตอนนี้หลายประเทศเขาเปิดโอกาสค่ะ แต่สำหรับโควต้าทางกฎหมายสำหรับไทยตอนนี้ ถือว่ายังมีบทบาทค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะคะ แต่ในเรื่องของการเมืองนะคะ ยังถือว่าด้อยกว่าอาเซียน เราอยู่ที่ 3 อันดับท้ายจาก 7 ประเทศของหลายประเทศค่ะขณะเดียวกันนะคะ คุณเรโนเมเยมนะคะ ผู้แทนโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้ไทยนั้นถือว่าเป็น1ใน 10 อันดับแรกที่มีความเปราะบางหลายด้านค่ะ และจำเป็นจะต้องคำนึงถึงกลุ่มบุคคลทุกกลุ่มเพื่อให้สอดรับกับการใช้ชีวิตที่อยู่อย่างแท้จริง การออกแบบนโยบายก็ต้องออกแบบแบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ดังนั้นการอยู่ร่วมกันนะคะ สังคมต่างๆก็จะต้องให้การยอมรับกันอย่างเท่าเทียม เพราะนี่คือความยั่งยืนที่จะสามารถลดผลกระทบได้นั่นเองค่ะ